สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันสุชาวดีจับพือ ข่าวแรกวันนี้แรงกดดันเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น ธุรกิจร้านอาหารเครื่องดื่มหวังผิงกรุ๊ปได้ขึ้นราคาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว 4-5% ล่าสุดร้านอาหารแฟรนไชส์ของญี่ปุ่นอย่างโยชิโนยะ มัตสึยะก็ประกาศว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้จะขึ้นราคาเช่นกัน ถึงแม้กระทรวงเศรษฐการมีแผนทำโซนสินค้าราคาถูกในซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่ลดราคาอยู่แล้ว สัปดาห์นี้ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ตทยอยจัดโซนสินค้าราคาถูก ส่วนร้าน PS Mart ก็ได้จัดโซนสินค้าราคาพิเศษ มีตั้งแต่กระดาษชำระ อุปกรณ์ทำความสะอาด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีโปรซื้อ 1 แถม 1 ซื้อชิ้นที่ 2 ลด 50% อย่างไรก็ดีประชาชนกลับรู้สึกผิดหวัง เนื่องจากมีเพียงสินค้าบางชนิดเท่านั้นที่ราคาถูก และถ้าซื้อแค่ชิ้นเดียวราคากลับแพงกว่า
酱油类的价钱贵很多。他卖的东西就是比较偏向清洁类的，并不是比如说你三餐要用到的东西。泡面没有变便宜啊。
โซนสินค้าราคาถูกของร้านค้าบางแห่ง ถูกสงสัยว่าเป็นเพียงการนำเอาผลิตภัณฑ์ที่ลดราคา หรือจัดโปรโมชั่นอยู่แล้วมาวางขาย แต่กลับไม่พบสินค้าอุปโภคบริโภคที่ควรมีราคาถูก แรงกดดันเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น แม้แต่ร้านอาหารแฟรนไชส์ของญี่ปุ่นอย่างโยชิโนยะก็ต้านทานไม่ไหว ประกาศตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เมนูข้าวหน้าญี่ปุ่นทั้งหมดสั่งแยกขึ้นราคา 10 เหรียญ ประมาณ 4-13% ส่วนร้านมัตสึยะเพิ่มราคาอาหารจัดส่ง 20 เหรียญ
纸盒的部分、运费的部分都调涨，我们牛肉跟鸡肉部分都是进口。
อันที่จริงธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มในไต้หวันทยอยขึ้นราคามาก่อนหน้านี้แล้ว นำโดยหวังผิงกรุ๊ปประกาศขึ้นราคาตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม ร้านอาหารที่อยู่ในเครือกว่า 15 แบรนด์ ขึ้นราคา 4-5% นอกจากนี้ร้านบุฟเฟ่ชื่อดังห้านหลายไหกังที่เกาสงก็ประกาศว่าตั้งแต่ปีหน้าขึ้นราคา 3-5% ส่วนร้านอาหารคิทเช่น 12 ที่ตั้งอยู่ในโรงแรมเชอราตันแกรนด์ไทเป ราคาจิบชายามบ่ายจาก 790 เหรียญขึ้นเป็น 1,290 เหรียญ เพิ่มขึ้นมากกว่า 60% เงินเดือนไม่ขึ้นแต่ข้าวของเครื่องใช้ขึ้นราคาทำให้ความกดดันของประชาชนเพิ่มสูงขึ้น ศูนย์บัญชาการประกาศวันนี้เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเปิดให้ลงทะเบียนแสดงความประสงค์ฉีดวัคซีนไข้วัคซีนเข็มแรกแอสตราเซเนกาเข็ม 2 สามารถเลือกฉีดโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์นอกจากนี้สถานกักโรครวมเปิดให้จองห้องกักตัวแบบ 7 วัน กักตัวห้องละ 1 คน คนละ 1,500 เหรียญต่อคืน สำหรับ3มาตรการกักตัวช่วงตรุษจีน เมื่อวานนี้ได้เปิดให้จองห้องพักในสถานกักโรครวม ผ่านไปเพียง 3 ชั่วโมง มีคนจองแล้ว 583 คน ศูนย์บัญชาการระบุว่าสถานกักโรครวมช่วงเทศกาลตรุษจีน ให้บริการกักตัวแบบ 7 วันเท่านั้น ไม่สามารถเพิ่มวันกักตัว และต้องกักตัวห้องละ 1 คน ค่าใช้จ่ายคนละ 1,500 เหรียญต่อคืน และเมื่อจองแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวันเวลา และไม่สามารถเรียกเงินคืนได้ ในส่วนของการฉีดวัคซีนโควิดได้เปิดให้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนไขว้ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปและได้รับวัคซีนเข็มแรกเป็นแอสตราเซเนกาโดยลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของวันนี้สามารถเข้าสู่ระบบเพื่อเลือกวัคซีนไขว้เข็ม 2 เป็นโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ไบโอเทคก็ได้ รายงานผลวิจัยฉีดวัคซีนไขว้ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันผู้เข้ารับการทดลอง 399 คนทีมวิจัยพบว่าฉีดแอสตราเซเนกาบวกโมเดอร์นามีการผลิตแอนติบอดีสูงกว่าฉีดแอสตราเซเนกา 2 เข็มแต่ผลข้างเคียงก็รุนแรงกว่าเช่นกัน สัปดาห์หน้าอากาศจะเย็นลงอีกครั้ง ช่วงหน้าหนาวประชาชนไม่น้อยชอบทานอาหารบำรุง เช่นซุปไก่ตุ๋นน้ำมันงา เป็ดตุ๋นขิง ประกอบกับไต้หวันเริ่มคลายล็อกร้านเหล้าตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายนต่อเนื่องไปอีก 9 วัน สถานีตำรวจนครเกาสงจะตรวจผู้เมาแล้วขับ ซึ่งเมื่อวันที่ 12-16 พฤศจิกายน เพียงแค่ 4 วันจับแล้ว 257 คดี ช่วงฤดูหนาวซุปไก่ตุ๋นน้ำมันงาเป็ดตุ๋นขิงมักเป็นอาหารบำรุงสุขภาพที่ได้รับความนิยมเป็นพิเศษ อาหารเหล่านี้มักมีส่วนผสมของเหล้าขาว ซึ่งประชาชนอาจเผลอดื่มแอลกอฮอล์เกินมาตรฐาน ตัวอย่างเช่นหนุ่มเกาสงรายนี้ วันที่ 16 ขับรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟเหลือง ถูกตำรวจเรียกตัวและพบระดับแอลกอฮอล์เกินมาตรฐาน 0.46 หนุ่มดังกล่าวอ้างว่าเป็นเพราะดื่มซุปไก่น้ำมันงา แต่ก็ถูกนำตัวดำเนินคดีแล้ว คดีเมาแล้วขับเพิ่มขึ้น ตำรวจสันนิษฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทานอาหารบำรุงสุขภาพช่วงหน้าหนาว และการชะลอตัวของโรคโควิด -19 รวมถึงการปลดล็อกร้านเหล้า ซึ่งตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน ต่อเนื่องไปอีก 9 วันหลังจากนี้ สถานีตำรวจเกาสงจะตรวจจับคดีเมาแล้วขับ และเมื่อวันที่ 12-16 พฤศจิกายน เพียงแค่ 4 วัน ทั่วนครเกาสงจับคดีเมาแล้วขับได้กว่า 257 คดี พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ